บรรยากาศเหมือนเป็นแบบห้องลับเนาะ ผมมาพักผ่อนเฉยๆไม่มาอัดเสียงได้ไหมครับ
<laughs>
โหอันนี้มันโต๊ะแบบสนุกเกอร์แบบ
ใช่
ไซส์แบบ
มาตรฐาน
มาตรฐานเลย
โต๊ะแข่งเลยอะ
ทุกอย่างพร้อมนะครับ ตู้เย็นบาร์แช่ไวน์
ใช่
tower อะไรสักอย่าง
มี PlayStation ด้วยครับ
โอ้ผมเห็นเพย์แต่ผมว้าวกับไอ้นี้มากกว่าครับ อันนี้มัน PMC 228 เอามาไว้เล่นเพย์ใช่ไหมครับ
ครับ
จะเป็นประสบการณ์เล่น PlayStation ที่แบบเสียงดีที่สุด
เสียงดีครับ
ใครทำงานก็ทำไป
ใช่
ส่วนที่ไม่ทำก็
ขึ้นมา relax ได้ครับ
ครับ ในห้องนี้มีอะไรไหมครับ
เป็นฟิตเนสครับ โอเคครับ
โอ้โห นี่มันยังกับแบบสมัครสมาชิกฟิตเนสได้ไหมครับ โอ้สุดยอดเลยอะอุปกรณ์ครบมาก โอ้ ผมเพิ่งเห็นว่ามันทะลุไปฝั่งนู้นได้เลยเนาะ อันนั้นคือ control room ส่วนตรงนี้ก็คือเป็น live room
ใช่ครับ
Live room พื้นที่ตรงนี้มันเป็นหมู่บ้านก็เลยกังวลเรื่องเสียงรบกวนเพื่อนบ้านก็อาจจะออกแบบห้องให้มันเก็บเสียงมิดชิดหน่อยครับกำแพงสองชั้นอะไรเงี้ยครับ
ครับ